แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะคะสมาชิกวุฒิสภาค่ะเป็นประธานในพิธีพุทธาภิเษกองค์พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์กวนอิมปางพระมหาจักรพรรดิโพธิสัตว์กวนอิมพันกรเหนือใต้ โดยเมื่อเร็วนี้นะคะที่สมาคมเมตตาธรรมมหาพระโพธิสัตว์กวนอิมภาคใต้และที่วัดน้ำน้อยนอกในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาเป็นประธานในพิธีพุทธาภิเษกองค์พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์กวนอิมปางพระมหาจักรพรรดิโพธิสัตว์กวนอิมพันกรเหนือใต้และสององค์สมเด็จในวาระที่สองพร้อมกับพิธีไถ่ชีวิตโคถวายพระมหากษัตริย์และพระโพธิสัตว์กวนอิมโดยมีนายพิบูลอัดหฤหันปราการที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอาจารย์นิเวศถาวรเจ้าสำนักเทพนาจาหาดใหญ่พันโทเทียนชัยชัยเสนที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมเมตตาธรรมมหาพระโพธิสัตว์กวนอิมภาคใต้นายตินวรเวชรุ้งมณีวรรณนายกสมาคมเมตตาธรรมมหาพระโพธิสัตว์กวนอิมภาคใต้ดรสุชาติมั่นคงพิทักษ์กุลผู้อำนวยการประชาสัมพันธ์สมาคมเมตตาธรรมมหาพระโพธิสัตว์กวนอิมภาคใต้นางสาววนิดาพรหมขจรประชาสัมพันธ์สมาคมและผู้ที่สนใจเข้าร่วมค่ะ สำหรับพิธีพุทธาภิเษกองค์พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์กวนอิมปางพระมหาจักรพรรดิโพธิสัตว์กวนอิมพันกรเหนือใต้และก็สององค์สมเด็จในครั้งนี้ถือเป็นวาระที่สองของการทำพิธีพุทธาภิเษกโดยวาระที่หนึ่งจัดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาและก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองค่ะซึ่งทางสมาคมจะมีการจัดพิธีพุทธาภิเษกทั้งหมดห้าครั้งและในวาระที่สามจะจัดขึ้นในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่วัดถ้ำเมืองนะจังหวัดเชียงใหม่และวาระที่สี่ก็จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ห้าธันวาคมหรือว่าเสาร์ห้าที่วัดชัยชนะสงครามและวาระที่ห้าซึ่งเป็นวาระสุดท้ายค่ะจะจัดขึ้นในวันที่สามธันวาคมซึ่งจะมีการสวดมนต์ข้ามปีที่พระอารามมณฑลพระโพธิสัตว์กวนอิม พันกรพระพลาชัยพิยราชาด้วยค่ะ